ผมจะพามาดูควายกับขี่ควาย เอาไว้
ไปดูกันเลย
ควายมันขี่มันกินได้เหรอ
นาเดียจะไปดูควายเหรอคะพี่ดัง ใช่ค่ะ
รอหมาก่อน
ขี่ม้าไปดูควาย โอ้โห ตอนนี้พี่ดังก็วิ่งไปหาควายแล้วนะ
ควายอยู่บ้าน ควรให้พ่อแม่หรือตาสั่งสอนว่าให้ขี่ควายยังไง ให้ลงจากควายยังไง ผมสไลด์ควายเป็น
เลย โอเค
ตาผมสอน
ตาผมสอน
นู่น ตาผม
ไหน โน่นเหรอตาผม โอ้ตาผม ทำไงสไลด์ควาย หั่นเป็นชิ้นๆเหรอ
แม่จะของกิน
No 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 no
เดี๋ยว
เอาไงกันแน่เนี่ย โอเค
ควายแบบนี้แล้วก็ ลงจากควายแบบ
อ๋อ โอเคค่ะ
เดี๋ยวครับ ไอ้ หมาส่วนตัวกับผม ครับหมา ส่วนตัว
โอ้นาเดียอย่าไป อันนี้หมาส่วนตัวเหรอคะ โอ้โห มีหมาส่วนตัว มีควายส่วนตัวด้วย Stop big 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 dog
บิ๊กด็อก
black dog ชื่อบิ๊กนะคะ ชื่อบิ๊ก จับมันทำไมอะคะนาเดีย ไม่กลัวเหรอคะ
ไปบิ๊ก
ไม่กลัวค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย นาเดียบ๊ายบายค่ะ
บายบาย
บ๊ายบายแม่ค่ะ